หนึ่งสองสาม
ขั้นตอนจะทำไข่ใช่ไหมคะเราต้องตอกไข่ก่อนค่ะคอยดูพี่นะคะ
อืม
เดี๋ยวพี่จะเอา
ขนมปังนั่งขัดสมาธิไหมอ่ะ
ฟองนี้ค่ะ
ค่ะอันนี้พี่อะไรคะเนี่ย
พี่หนุ่มปังค่ะ
อ๋อพี่ขนมปังจะทำอะไรคะเนี่ย
จะตอกไข่ค่ะ
อ๋อตอกไข่ตอกไข่อันนี้คือไข่อะไรคะเนี่ย
ไข่ต้มค่ะ
อ๋อต้มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนค่ะ
โอเค
ร้อนนิดเดียวค่ะ
โอเค ได้ไหมคะ
นี่ค่ะ
อืม
พี่จะใส่นี้ นี่ค่ะ พี่จะใส่นี้นะคะ
ค่ะ
พี่ขอบอกเปิดในนี้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะได้ไม่มีปัญหา
ว่าเราจะเอาแล้ว
ใส่โอเคได้ปอกเสร็จในนั้นเลยค่ะลูก
ใส่ มันมี
อันนี้ช่วยถือให้กันก็ได้ โอเค อ๋อ
ถ้าอันนี้หนูบอกนิดเดียวอันนี้หนูบอกเยอะนะคะ
โอเคได้ค่ะ
บอกคนละอัน เราขอใส่เลยก่อน
อืม
นี่
อืม
พี่จะใส่แบบนี้
อืม
จะใส่ให้มันนิดเดียว
โอ้น่ากินจังเลยอะปอกง่ายไหมคะไข่
บอกง่ายค่ะ
หรอเราต้องหมายถึงยังไงอะคะวิธีการปอก
เราก็ต้องเอามือเราแค่เอามือใช้ก็ได้ค่ะ
เราต้องรอให้มันหายร้อนก่อนไหมอะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามันร้อนๆเราปอกเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะคะ
เรา จะลวกมือ
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้น้องๆควรทำตามไหมคะเวลาปอกไข่ทำตามได้ใช่ไหมคะ
ทำตามได้ค่ะ แล้วก็วางไว้ในนี้
ทำอะไรอะคะ
พี่บอกเลยคะว่าพี่ทำไข่อยู่
อ๋อ โอ้พี่ปอกเก่งมากเลยพี่ปอกใส่อันใหญ่เลยลูกไม่ต้องใส่อันเล็กละ มันจะได้ไม่เสียเวลาไงลูก
ไม่จะใส่อันเล็กก่อนค่ะ
โอเค
เพราะว่าพี่บอกแล้วไว้ให้มันเต็มนิดหน่อย
โอเค
แค่นี้พอค่ะ พี่เหลือพี่จะบอกมันได้
โอเค อือหือ
มันโดนน้ำได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าพี่ไม่ได้กิน
อืมพี่ขนมปังปอกไข่เก่งมากเลยอะ ช่วยคุณแม่ปอกไข่ใช่ไหมคะกินเองเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้คุณแม่ไม่ต้องปอกให้แล้วใช่ไหมคะอ๋อ
นี่ค่ะ
โอเคงั้นใส่ในถ้วยไว้ก่อนไหมคะ แล้ว
ไม่ค่ะ
ก็ใส่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวปอกเสร็จแล้วค่อยกินไงทีเดียวดีไหมหรือจะกินเลยเหรอ ก็หนูปอกใส่ก่อนเออปอกให้เสร็จก่อนอ่ะ ไอ้มือ ปอกอ่ะ
ใส่ได้เพราะว่าหนูยัง
โอเค
จะกิน
อ่ะ อันปอกเสร็จนี้ ได้ไหม ได้ไหมคะ
พี่จะใช้แบบนี้
โอเค
พี่จะใส่นี่ค่ะ
ไม่อย่ามันเลอะลูก นั่นแหละลูกไม่เป็นไร ได้ไหม อ่ะ อ่ะนี่ค่ะ โอ้โหพี่ขนมปังปอกโอเคอันนี้ใบที่เท่าไหร่แล้วคะที่ปอก
ใบที่สอง
อ๋อพี่ขนมปังกินสองใบเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอันเนี้ยพี่กินเล่นๆอันนี้พี่กินเล่นๆอันนี้พี่กินกับข้าวค่ะ
อ๋อมีกินเล่นๆกับกินกับข้าวด้วย
เพราะว่าพี่จะสลับมือค่ะข้าวตอนเย็นกันค่ะ
อืม พี่ขนมปังเก่งมากเลยแต่คลิปต่อไปพี่ขนมปังต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดเดี๋ยวพี่จะมาสอบเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เรียนจบแล้วพี่จะมาเรียนเปียโนค่ะ
อ้าวเหรอคะอืม เดี๋ยวพี่ขนมปังจะไปเรียนภาษาอังกฤษนานาชาติแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปถ้ามาทำคลิปพี่ขนมปังต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะโอเคไหมคะ
ได้ค่ะ น้องๆจะเห็นพี่ในคลิปวิดีโอนะคะ
อืมอุ้ย
โอ๊ย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อยค่ะ อันนี้พี่ขนมปังเป็นหวัดหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
หรอ แล้วเป็นไงใกล้หายยังคะ
ใกล้หายแล้วค่ะ พอหายแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> พี่ขนมปังน่ารักจังเลยค่ะ ขนมปังเป็นเด็กพี่ขนมปังเป็นเด็กดีของคุณแม่ไหมคะ
เป็นแบบนี้ค่ะ
หรอ
โอ้ย
นะ ทำปอกเสร็จแล้วก็เก็บเปลือกไข่ด้วยนะคะ
ไม่ช่วยหนู เก็บได้ไหม
อืมก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ แต่ขนมปังไม่อยากทำเองให้เสร็จหมดเลยเหรอ
ก็บางไม่อยากทำอะไรเสร็จแต่มันเล็กเกินไป
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะงั้นบ๊ายบายปิดคลิปหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่เหลือพี่จะมาเก็บไข่เองค่ะ
อืมโอเค
บ๊ายบายค่ะและสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ย